ดวงชะตาของชาวราศีมังกรในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนลัคนาของชาวราศีมังกรคือดาวเสาร์นะครับ การที่ดาวเสาร์ซื้อดาวประจำตัวของคุณโคจรเข้าไปสู่ในเรือนการเงินตรงนี้ ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับตัวของคุณนั้น สามารถเป็นจุดจังหวะที่หาเงินได้คล่องเลยทีเดียว ทำให้คุณเองก็จะสามารถสร้างสรรค์ความสำเร็จก่อตัวขึ้นมาให้กับตัวของชาวราศีมังกรเกิดขึ้นได้ ยิ่งในเดือนนี้นะครับ มีทั้งดาวอาทิตย์ที่กุมตัวของคุณอยู่ มีทั้งดาวพุธที่กุมตัวของคุณอยู่ก็นับว่าเป็นดาวที่จะส่งเสริมชีวิตสู่ความสำเร็จเกิดขึ้นได้ดีมากๆ ดาวพุธมาจากภพสุภะ ภพสุภะคือความสำเร็จ ความสำเร็จที่อยู่กับตัว ก็เท่ากับว่าชาวราศีมังกรเองจะมีความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะครับ ดาวอาทิตย์ที่กุมตัว ก็เท่ากับว่าช่วงนี้ชีวิตของชาวราศีมังกรนั้น จะมีไฟในการขับเคลื่อนชีวิตได้เป็นอย่างดี จึงนับได้ว่านะครับ ในอิทธิพลของดาวประจำตัวของคุณ ในจังหวะที่ดวงดาวต่างๆ ที่ผสมผสานในการกลมกล่อมเกื้อกูลกับคุณในช่วงเวลานี้ จึงนับได้ว่าเป็นจุดที่ลงตัวเลยทีเดียว ยิ่งนะครับจังหวะที่ดาวศุกร์จะยกเข้ามาหลุดจากวินาศโคจรเข้ามาทับตัวของคุณในช่วงในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ก็จะยิ่งส่งผลลัพธ์ที่ดีอีก เพราะดาวศุกร์เองก็ถือว่าเป็นดาวของความสุขทำให้ชาวราศีมังกรเอง หลังจากในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไป ทุกอย่างก็จะเริ่มรู้สึกคลี่คลายสุขสบายเกิดขึ้น เป็นอย่างดีเลยทีเดียวก็ว่าได้เช่นเดียวกัน อังคารเองนะครับ วันที่ห้าก็ลุกเข้ามากุมตัวของคุณอีกด้วยเช่นเดียวกัน ก็เท่ากับว่าทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิตคุณของคุณนะครับ ถือว่าอยู่ในจุดจังหวะที่คลี่คลายไปในสถานการณ์ที่ดีที่บวกในทุกๆด้านกันเลยทีเดียว ดาวอังคารที่มากุมตัวของคุณมาจากภพลาภะ ลาภะคือเรื่องราวของความโชคดีด้วย ก็ยิ่งส่งผลลัพธ์ที่ดีบวกบวกให้มังกรเช่นเดียวกัน นะครับ จึงเรียกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างดวงดาวประสานทำให้ชาวราศีมังกรก่อตัวขึ้นมาในความสำเร็จเกิดขึ้นนั่นเองต่อมานะครับ มาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของคุณคือดาวศุกร์ในช่วงจังหวะที่ดาวศุกร์ก่อนหน้านี้นะครับโคจรไปอยู่ในเรือนวินาศเรียกได้ว่าดาวกัมมะหรือการงานของคุณที่อยู่ในวินาศนั้น อาจจะเป็นจุดจังหวะที่การงานของคุณอาจจะดูยากๆหน่อย มีอุปสรรคต้องฝ่าฟันสักนิดนึง แต่เนื่องจากว่าดวงดาวอื่นๆที่ support คุณเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นอาทิตย์ที่กุมตัวของคุณ ดาวพุธที่กุมตัวของคุณ อังคารที่กุมตัวของคุณนะครับ ตั้งแต่วันที่ห้า ถือว่าเป็นจุดจังหวะที่ช่วยเหลือเกื้อกูลให้นะครับ ถึงแม้ดาวศุกร์หรือดาวการงานของคุณยังอยู่ในจุดที่เสียหรือในภพวินาศอยู่ก็จริง แต่ทุกดาวอื่นๆที่ support อยู่ มันก็จะช่วยขับเคลื่อนให้ในเรื่องราวของการงานที่คุณติดติดขัดขัด อุปสรรคปัญหาเกิดขึ้น หลุดพ้นอย่างแน่นอน และสุดท้ายก็จะประสบความสำเร็จขึ้นมาได้อย่างเต็มที่นะครับ หลังจากที่ดาวศุกร์จะทำการโยกย้ายในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ในเวลา สิบสามนาฬิกา ห้าสิบสอง นาทีเมื่อดาวการงานกัมมะโคจรเข้ามาสู่ในการทับตัวของคุณ คุณก็จะมีธุรกิจนะครับที่เพิ่มผลคุณทวีในความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างมากๆกันเลยทีเดียวในช่วงเวลานั้น เพราะถือว่าจุดจังหวะของการลงตัวเกิดขึ้นอย่างเต็มที่ นับตั้งแต่วันที่ดาวศุกร์ของคุณโยกย้ายในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นั่นเอง ทำให้นะครับอดทนหน่อย ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสาม อาจจะดูการงานฝืดๆหน่อย แต่ก็ผ่านไปได้แน่นอน แต่พอหลังจากวันที่ สิบสาม การงานของคุณจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดดกันเลยทีเดียว มีความสำเร็จกันเต็มที่กันเลยทีเดียวนั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับการเงินของชาวราศีมังกรเองก็ถือว่ายังขับเคลื่อนได้ดีอยู่นะครับ อาจจะมีความตึงๆมือหน่อยนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับจนถึงประมาณช่วงกลางเดือน หรือในช่วงของครึ่งเดือนแรก เพราะว่านะครับดวงดาว support ในการเงินของคุณอาจจะยังดูแล้วไม่ค่อยมีเข้ามานะครับ แต่พอแล้วครับหลังจากวันที่ สิบสาม สิบสี่ เป็นต้นไปดวงดาวก็จะทยอยเกิดขึ้นนะครับนะครับในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ดาวอาทิตย์จะยกเข้าไปสู่ในเรือนการเงินของคุณ ก็จะกระตุ้นให้การเงินของคุณมีกระแสการเงินที่คล่องมากขึ้น หรือการเงินก็จะมีลักษณะของการหาเงินได้เก่งกว่าเดิมนะครับ นอกจากนั้นนะครับหลังจากนั้นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ดาวพุธก็จะทำการยกย้ายเข้ามาสู่ในเรือนการเงินเช่นเดียวกัน พุธเองนะครับก็ถือว่าเป็นจุดจังหวะในการช่วยเหลือเกื้อกูล เพราะว่าดาวพุธมาจากภพสุภะเมื่อดาวพุธมาจากภพสุภะโคจรเข้ามาสู่ในเรือนเงิน ก็เท่ากับว่าการเงินจะกระตุ้นให้ก่อเกิดความสำเร็จขึ้นมาได้ ก็เลยเหมือนที่บอกไปแหละครับว่าในช่วงของครึ่งเดือนแรกอาจจะดูแล้วนะครับการเงินอาจจะมีจุดติดติดขัดขัดไม่ค่อยนะครับในเรื่องราวของความราบรื่นมากนัก แต่ก็ไม่ได้ติดขัดอะไรมากเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดหลังจากในช่วงของครึ่งเดือนหลัง ทุกอย่างจะถูกกระตุ้นให้มีเงินเกิดขึ้นได้อย่างมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครคาดหวังเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโต ความสำเร็จเกี่ยวกับการเงินแล้วล่ะก็ ในช่วงของครึ่งเดือนหลังถือว่าเป็นจุดจังหวะของการช่วยเหลือเกื้อกูลให้คุณประสบความสำเร็จก่อตัวขึ้นมานั่นเอง และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ การที่ดาวลาภะหรือดาวโชคลาภกุมตัวของคุณไว้จากดาวอังคารที่ยกเข้ามานะครับในวันที่ห้านะครับถือว่าเป็นจุดจังหวะในการ support ดีมากๆ ในการที่คุณจะมีโอกาสได้การเงินแบบฟลุกๆ หรือเงินที่ได้มาจากการเสี่ยงโชคกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน โชคลาภที่หล่นทับตัวถือว่าได้จุดที่ดีนะครับ ในการที่จะส่งเสริมความสำเร็จนั่นเอง เพราะว่าอังคารณตำแหน่งนี้ถือว่ามาจากภพลาภะ ลาภะที่ติดตำแหน่งมหาอุด มหาอุดคือความยิ่งใหญ่ ฉะนั้นชาวราศีมังกรก็มีเหตุหรือปัจจัยในการที่คุณจะได้เจอโชคลาภใหญ่กับเขาลุ้นเกี่ยวกับเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตได้กับเขาเลยทีเดียวนั่นเอง ในจังหวะที่ดาวอังคารเป็นมหาอุดกุมตัวแบบนี้ โชคลาภนะครับเป็นมหาอุดแบบนี้ เท่ากับว่าคุณมีโอกาสความสำเร็จเกิดขึ้น ในการสร้างสรรค์ให้คุณมีเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตจากความฟลุก หรือจากการเสี่ยงเกิดขึ้นได้นั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับสำหรับในเรื่องของความรักของคุณในช่วงของเดือนนี้ถือว่าเป็นจุดจังหวะที่อาจจะยังไม่ค่อยมีความสุขมากนักในช่วงของครึ่งเดือนแรกในช่วงจังหวะที่ดาวศุกร์โคจรอยู่วีนานะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะความรักที่ยังไม่ลงตัวถือว่าเป็นจังหวะความรักที่ยังจะต้องเจอกับอุปสรรคอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคนโสดอย่าเพิ่งรีบร้อนคนโสดจะมีโอกาสที่คุณจะได้เจอกับคู่ครองหรือความรักที่ลงตัวก็จะเกิดขึ้นหลังจากวันที่ดาวศุกร์ย้ายก็คือดาวศุกร์จะทำการโยกย้ายในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ในเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสองนาทีเมื่อจุดจังหวะที่ดาวศุกร์กุมตัวของคุณตรงนี้แหละครับมันจะมีเรื่องราวของความสุขความบริบูรณ์หรือความรู้สึกที่ดีๆเกิดขึ้นเท่ากับว่าคนโสดก็จะได้เจอกับโอกาสที่ดีๆที่จะทำให้คุณเจอกับคู่ครองที่ถูกอกถูกใจหรือคุณจะรู้สึกดีมากๆในช่วงจังหวะเวลานี้นั่นเอง นะครับอังคารก็กุมตัวทำให้คุณเองก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีๆอังคารกับดาวศุกร์เป็นคู่มิตรกันทำให้ลักษณะของความรักจะเป็นลักษณะของคู่มิตรเกื้อกูลสนับสนุนซึ่งกันและกันกันเป็นอย่างดีเช่นเดียวกันนะครับกับคนที่มีคู่อยู่แล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าความรักไม่ค่อยดูนะครับมีความมีสีสันสักเท่าไหร่ในช่วงตั้งแต่ในครึ่งเดือนแรกเพราะดาวศุกร์อยู่ในจุดวินาศแต่พอหลังจากดาวศุกร์ย้ายทุกอย่างก็จะเริ่มรู้สึกมีสีสันมากขึ้นความรักจะมีเกณฑ์การปรับความเข้าใจมากขึ้นกว่าเดิมมีการลงตัวมีการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเหมือนคู่มิตรที่เกื้อคอยเกื้อกูลคอย support คอยสนับสนุนซึ่งกันและกันเกิดขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับถือว่านะครับในเรื่องราวของความรักของคุณนั้นถ้าอยากจะเจอจังหวะที่ลงตัวต้องรอคอยหลังจากในช่วงของครึ่งเดือนหลังนั่นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีมังกรที่จะเกิดขึ้นนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ต้องบอกว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้ของชาวราศีมังกรนั้นถือว่าเป็นจุดจังหวะที่ดีมากๆนะครับในการที่ชาวราศีมังกรจะประสบความสำเร็จขึ้นมาได้มากๆเลยทีเดียวโดยเฉพาะในเรื่องการงานที่คุณจะมีโอกาสเติบโตขึ้นและก็สำคัญที่สุดก็คือเรื่องการเงินที่คุณจะมีโอกาสได้โชคลาภโชคใหญ่ก้อนใหญ่ก้อนโตกับเขาได้เลยทีเดียวส่วนในเรื่องของความรักก็รอคอยนะครับในช่วงของครึ่งเดือนหลังทุกอย่างก็จะลงตัวมากขึ้นนั่นเองนะครับก็ถือว่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีเลยทีเดียวครับสำหรับชาวราศีมังกร แล้วมาพบกันใหม่ ในเดือนหน้านะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับ